มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการติดตั้ง central lock นะครับของ Ford Ranger นะครับเป็น cab นะครับเดิมทีของลูกค้าไม่มีรีโมทนะครับ central lock มา ช่างกุญแจเอชินได้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เหมือนรีโมทแท้เลยทีเดียวนะครับ รูปทรงเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าตอนมามีกุญแจไขอย่างเดียวนะครับ ก็เพิ่มฟังก์ชันการ ล็อกระบบล็อกนะครับขึ้นมาก็สะดวกขึ้นนะครับ เดิมทีของลูกค้า นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดอกเดียวนะครับ เปิดประตูอย่างเดียวนะครับ นี่ เปิดล็อกก็อย่างเดียวนะครับ ซึ่งความสะดวกสบายไม่มีเวลาฝนตกนะฮะกว่าจะวิ่งมาเปิดเปียกพอดีนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินได้ทำการติดตั้งรีโมทให้เรียบร้อยนะครับ การใช้งานฟังก์ชันก็เหมือนของแท้ทุกประการนะครับ นี่กดล็อกนะครับ นี่ไฟขึ้นแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวขึ้น นี่นะครับกดล็อกล็อก นะครับ ล็อกไฟขึ้นทีหนึ่งนะครับ ดึงออกนะครับ กดล็อก ไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ หมายความว่าปลดล็อกนะครับ อีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับ ล็อกนะครับ ไฟขึ้นทีเดียวนะครับ unlock ไฟขึ้น2ครั้งนี่ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการติดตั้งระบบ รีโมท central lock ของ Ford นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจไม่มีรีโมทจากโรงงานมาครับ มาติดตั้งกับเราได้นะครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินมีรถ support 24 ชั่วโมงนะครับไดโนเสาร์สีส้มคันนี้เลยนะครับ เบอร์ นี่เลยครับ 0838978964 นะครับกุญแจทั้งระบบนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอีมงอีโมนะครับ กุญแจหายลืมกุญแจได้หมดเลยนะครับ รูปทรงสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ